ครับ ครับดรครับจุดวัตถุประสงค์วันนี้
ครับ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับโตมาวันนี้ก็ หกสิบห้า ปีนะครับเราทำงานเพื่อสังคมช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสตั้งแต่เด็กเยาวชน
ครับ
คนพิการสตรีทุกอย่างเนี่ยนะครับ เมื่อมีความเดือดร้อนก็ให้นึกถึงสภาสังคมสงเคราะห์นะครับ วันนี้ประธานจัดงานราตรีเบิกฟ้าก็คือท่านดรวรรณปิยาโลหะวัฒนกุลเชิญครับท่านครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ได้ให้โอกาสทางสภาสังคมสงเคราะห์นะคะได้จัดงานในครั้งนี้แล้วก็มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับเราเราก็จะสานต่อปณิธานของเอ่อ
ครับ
รัชกาลที่เก้าที่เคยดำริไว้นะคะรวมถึงท่านประธานท่านใหม่ที่เข้ามาดำรงตำแหน่งในวาระนี้เนี่ยท่านจะทำงานเต็มที่และสานต่อจากที่เคยเป็นค่ะ
ครับ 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 ครับผม
เอ่อเราหารายได้เข้ากองทุนร่วมใจนะคะในกองทุนร่วมใจเนี่ยเราแบ่งออกเป็นหลายหลายหลายๆมิติมากๆทั้งเด็กทั้งคนพิการทั้งคนชรารวมถึงเอ่อโครงการน้ำพระทัยพระราชทานโครงการทุนการศึกษาพระราชทานด้วยค่ะ
ครับ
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 ครับ ใช่ครับ พี่นกครับเป็นไงบ้างครับ
มีมีมีศิลปินมามากมาย ผมเชื่อว่า รายชื่อศิลปินคงอยู่ในมือพวกเราอยู่แล้ว แล้วตอนนี้กำลังทยอยทยอยมานะครับ
ครับ ครับ
เชื่อว่าพี่ๆเดี๋ยว นโย่ง
อืม
นะ
นายงนพวง
นพวง
นะครับ
ศิลปินแห่งชาตินายโยงเออ
เปิดม่านจำอวดนี่เจอแน่นอนนะฮะมีพี่โดมนะครับ
ครับ เยอะแยะไปหมดเลย ฮะ
ครับ
มีพี่พลพล
ครับ
มีน้องพั้นช์วรกาญจน์นะครับแล้วก็มีพี่โมดวิไลปานะนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ศิลปินอีกหลายท่านที่จะมามอบความสุขความบันเทิงกับ หกสิบห้า ปีนะครับ
ครับ
ของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาขอพลังความรักเดือนแห่งความรักพลังบุญมาแบ่งปันกันมาช่วยเหลือกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคนไทยยังอยู่อีกเยอะนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเด็กการศึกษานะครับ แล้วในเรื่องของความยากจนนะครับความไม่เข้าถึงในเรื่องการศึกษาความไม่เท่าเทียมกัน
ครับ ครับ
นะครับ มันก็นำมาซึ่งปัญหาหลายอย่าง แล้วก็สำหรับเด็กๆ แล้วก็ผู้พิการหลายท่านเหมือนที่ดรมนัสได้กล่าวไปวันนี้พวกเราก็ยินดีครับ
ครับ
และเราเป็นเกียรติด้วย พี่จิมฮะ
อันนี้คือประธานป้ายแดงเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่าเขาเรียกว่าประประธานหรือว่านายกหรืออะไรอย่างไงอย่างเงี้ยชื่อ
อ่าสภาสงเคราะห์เรียกประธาน
ประธานสภาค่ะ
เอ่อ
ครับ
ประธาน
ประธานสภาสังคมสงเคราะห์นะครับ
ครับ
ครับครับ
ท่านนี้พี่มนัสมาแล้วไม่ได้มาธรรมดานะครับมิติใหม่เนี่ยพากองทัพศิลปินเข้ามาร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมแน่นอน
ครับ ครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าจะต้องเป็นสีสันแล้วก็อ่าเป็นกระบอกเสียงเป็นแสงสว่างที่จะนำพาทุกคนได้มาร่วมกันทำความดีกันตรงนี้
ครับตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ครับ ครับผมครับ
ล่าสุดนี้ดรมนัสไปนี่เลยครับเวียงแหงเชียงใหม่ไปแจกผ้าห่ม
ครับ ครับ ไปดูแลครับ
นะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับ ศิลปินทุกท่านเนี่ยล้วนเป็นลูกกตัญญูของสภาสังคมสงเคราะห์วันนี้ก็กลับคืนบ้านนะครับ
ครับ
มา อ่า สร้างความบันเทิงความสุข
ครับ
แล้วเราก็จะมีรายได้ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศอย่างนายโย่งลุงโย่งเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ช่วยเหลือสภาสงเคราะห์มาโดยตลอดนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ มีอะไรที่จะให้รับใช้และก็ร่วมแรงร่วมใจกัน
ครับ
ที่จะทำประโยชน์ได้พวกเรายินดีแล้วก็เต็มใจอย่างยิ่งและอย่างที่สุดครับ
ครับ
โดยเฉพาะศิลปะวัฒนธรรมไทยโอ้โห
ครับ
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เราจะช่วยกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมไทยเรา เผยแพร่วัฒนธรรมของเราไปสู่สากลนะครับ ให้ต่างชาติได้เห็นว่าวัฒนธรรมไทยของเรามีอะไรที่สวยงามน่าสนใจนะครับ แล้วก็อาจจะมีวัฒนธรรมหลาย ๆ อย่างอีกมากมายนะครับ ของประเทศไทยเรานะครับ
ครับ
สำหรับปีนี้เองทางสภาได้มีแผนหรือว่าจะมีโครงการอะไรดำเนินการเพิ่มเติมไหมคะในการช่วยเหลือประชาชนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
ครับก็อยากที่กราบเรียนไปแล้วนะครับว่าบุพชนบรรพบุรุษเราเนี่ยได้สร้างองค์กรของเราขึ้นมานะครับเพื่อสงเคราะห์เพื่อการให้เพื่อการเติมเต็มช่วยเหลือพี่น้องประชาชนดังนั้นเราก็จะสานต่องานนี้ตามที่ในหลวงรัชกาลที่สิบ
ครับ ครับ
สืบสานต่อยอดในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับเราก็จะสนองพระเดชพระคุณท่านใต้ร่มพระบารมีท่านก็จะให้ประชาชนมีความสุขทั่วกันครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ขอขอเรียนเชิญเลยนะคะว่างานครั้งต่อไปของเรานะคะก็จะเป็นงาน
ครับ ครับ
Buddy Run ค่ะ วิ่งค่ะ
วิ่ง
งานวิ่งเพื่อการ
วิ่ง
ที่
กุศลนะคะ
ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรครับ
เอ่อที่สวนรถไฟค่ะ
สวนรถไฟโอ้
ค่ะวันที่ ยี่สิบห้า
สนาม
นะคะ
ครับ
ครับ เดือนนี้ใช่ไหมฮะ
พฤษเดือนพฤษภา
เดือนพฤษภาคม
เดือน
ครับ
ค่ะ
พฤษภาคมนะ
เดือนพฤษภาคมค่ะ
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ติดตามได้ที่ไหนกัน
ติดตามได้ที่ไหนครับมี Facebook มีเพจ
คือตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังเอ่อลงรายละเอียดเข้าไปในเว็บไซต์ของทางประธานของทางทางสภาเราค่ะ
ครับผมก็ติดติดตามได้เบื้องต้นก็ที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยก่อนเข้าไปดูใน Facebook เดี๋ยวจะอัปเดตให้
ดูหน้าเพจเรื่อยๆ
ค่ะ ดูหน้าเพจ
ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ว่ามีกิจกรรมดีๆอะไรที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แล้วก็ในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายก็เช่นกันนะครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนครับถ้าพี่มนัสไปไหนแล้วพวกเราเหล่าศิลปินพี่ๆน้องๆเนี่ย
ครับ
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 ก็จะต้องตามไปทุกที่แหละครับ
ถูก
ครับ
ครับ
ต่อไปจะเป็นสีสันกันครับ
นะช่วยน้ำท่วมนะฮะโอ้โหก็ต้องพี่มนัสเนี่ยฮะลุยเต็มที่เลยนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ไปแจกผ้าห่มไปแจกเสื้อกันหนาวนะครับ ไปเยี่ยมผู้ป่วยคนชราบาดเจ็บ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของเด็กๆ เรื่องการศึกษาตชดหรือโรงเรียนเพียงหลวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนทั่วประเทศนะครับ
ครับ
สิบแปด โรงนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งนอกจากในเรื่องของการศึกษาที่ให้แล้วเราให้เรื่องอาชีพด้วย ที่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้
ครับ
สามารถหล่อเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับ พึ่งพาตัวเองเหลือจากพึ่งพาตัวเองก็สามารถนำไปจำหน่ายขายได้นะครับ เพื่อที่จะดูแลโรงเรียนของพวกเรากันเอง
อ่ะสรุปตรงนี้ครับ
ครับผม ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งศิลปินดาราลูกกตัญญูต่างๆที่มาช่วยงานของเรานะครับในพี่ๆน้องๆที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องสื่อมวลชนครับสภาสังคมสงเคราะห์นั้นเป็นการทำให้การสงเคราะห์การเติมเต็มให้กับสังคมเราเพื่อให้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีครับ
ครับ ครับ